ก่อตั้งบริษัท Single Vehicles ในนคร
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียเซอร์เกย์ เรียบคอฟได้กล่าวเมื่อวันจันทร์นะคะว่าสหรัฐอาจเจอกับผลที่ตามมาที่เป็นอันตรายถึงชีวิตค่ะถ้ารัฐบาลกรุงวอชิงตันไม่สนคำเตือนของมอสโกที่ไม่ต้องการให้สหรัฐอนุมัติการที่ยูเครนจะสามารถใช้อาวุธอเมริกันในการโจมตีเป้าหมายภายในประเทศรัสเซียได้ค่ะ โดยปฏิกิริยาดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนอนุญาตเมื่อสัปดาห์ที่แล้วให้มีการใช้อาวุธที่อเมริกาส่งให้ยูเครนในการโจมตีเข้าไปที่เป้าหมายในรัสเซียที่เกี่ยวข้องกับการจู่โจมเขตคาคีฟของยูเครนนะคะตามรายงานของสื่อ RIA ของทางการรัสเซียเรฟคอฟกล่าวว่าผมอยากจะเตือนผู้นำอเมริกันเรื่องการประเมินสถานการณ์ผิดอันอาจจะเกิดผลที่ตามมาที่เป็นอันตรายถึงชีวิตเรฟคอฟบอกว่าด้วยเหตุผลที่ไม่ทราบได้พวกเขาประเมินความจริงจังต่ำเกินไปว่าจะเจอกับการตอบโต้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินได้บอกว่าองค์การนาโต้กำลังเล่นกับไฟและเสี่ยงต่อการถลำลึกของความขัดแย้งโลกโดยถ้อยแถลงดังกล่าวเป็นอีกตัวอย่างของคำเตือนจากฝั่งรัสเซียต่อความเสี่ยงที่ความขัดแย้งจะยกระดับขึ้นอย่างมีนัยสำคัญค่ะคุณนพรัตน์
ครับรัฐมนตรีเรฟคอฟย้ำในวันจันทร์ด้วยนะครับว่าคำพูดของประธานาธิบดีปูตินก็เป็นคำเตือนที่ต้องรับฟังด้วยความจริงจังขั้นสุด ประธานาธิบดีปูตินกล่าวไว้ว่าการที่ยูเครนใช้อาวุธของโลกตะวันตกโจมตีใส่รัสเซียจะต้องอาศัยความช่วยเหลือจากกลุ่มประเทศเหล่านี้ด้านข้อมูลข่าวกรองการสื่อสารดาวเทียมและการสนับสนุนด้านกลาโหมดังนั้นจึงถือได้ว่าโลกตะวันตกเกี่ยวข้องโดยตรงครับ เลขาธิการนาโตเยนสโตเทนเบิร์กกล่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าองค์กรของเขาสามารถช่วยยูเครนยืนยันสิทธิการป้องกันตนเองและการกระทำดังกล่าวไม่ถือว่านาโตเป็นคู่กรณีในความขัดแย้งนี้ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาประธานาธิบดียูเครนวโลดิเมียร์เซเลนสกี้กล่าวว่ารัฐบาลของเขาซาบซึ้งที่สหรัฐอนุญาตให้ใช้ระบบยิงขีปนาวุธไฮมาสในเขตคาร์คิฟแต่ก็กล่าวว่ายังไม่พอเพียงต่อการช่วยให้ยูเครนสามารถป้องกันตนเองได้ สื่อรัสเซียอ้างคำพูดของเรฟคอฟที่กล่าวว่าความพยายามใดๆของยูเครนที่จะโจมตีระบบเรดาร์เตือนภัยของรัสเซียจะถูกสกัดและมอสโกอาจโจมตีกลับด้วยครับรอยเตอร์รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวจากรัฐบาลเคียฟที่กล่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าโดรนลำหนึ่งของยูเครนพุ่งเป้าไปยังระบบเรดาร์พิสัยไกลที่อยู่ลึกเข้าไปในรัสเซียโดยระบบดังกล่าวใช้เตือนภัยล่วงหน้าในกรณีที่รัสเซียจะถูกถล่มด้วยนิวเคลียร์ครับคุณนิติการ
ค่ะมาที่การเคลื่อนไหวของฝั่งยูเครนกันบ้างนะคะตอนนี้ก็สายตาจับจ้องมาที่ฟากฝั่งของเอเชียนะคะ
ครับ
เพราะว่าประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนก็เปิดเผยเมื่อวันจันทร์ค่ะว่าฟิลิปปินส์จะเข้าร่วมการประชุมว่าด้วยสันติภาพที่จะจัดขึ้นที่สวิตเซอร์แลนด์ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะพร้อมกับแสดงความขอบคุณในการสนับสนุนของรัฐบาลกรุงมะนิลาด้วยค่ะ ภายหลังการเข้าร่วมหารือกับประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ที่ทำเนียบประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เซเลนสกี้โพสต์ข้อความทางแพลตฟอร์ม X ที่ระบุว่ายูเครนนั้นมีแผนจะเปิดสถานทูตของตนที่กรุงมะนิลาด้วยในปีนี้นะคะประธานาธิบดียูเครนกล่าวด้วยว่าผมรู้สึกขอบคุณฟิลิปปินส์ที่ให้การสนับสนุนอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของยูเครนสำหรับจุดยืนอันชัดเจนต่อการที่รัสเซียรุกรานประเทศของเราและสำหรับการสนับสนุนมติต่างๆที่มีความสำคัญของ UN ผู้นำยูเครนยังได้เดินทางไปสิงคโปร์เมื่อวันอาทิตย์นะคะและแจ้งต่อที่ประชุมด้านความมั่นคงด้วยว่าจีนได้ช่วยรัสเซียรบกวนการจัดการประชุมสันติภาพที่มีกำหนดการในวันที่ 15-16 มิถุนายนนี้โดยจีนได้กดดันผู้นำประเทศอื่นๆไม่ให้เข้าร่วมอยู่ แต่ทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนเหมาหนิงปฏิเสธคำกล่าวที่ว่านี้เมื่อวันจันทร์นะคะโดยบอกว่าจีนเชื่อว่าความพยายามทั้งหลายที่จะนำไปสู่ทางออกอันสันติสำหรับวิกฤตการณ์นั้นควรได้รับการสนับสนุนทั้งสิ้น ทั้งนี้จีนได้เรียกร้องให้มีการจัดการประชุมสันติภาพที่มีผู้เข้าร่วมเท่าๆกันจากทุกฝ่ายซึ่งรวมถึงรัสเซียที่ไม่ได้รับเชิญจากงานนี้นะคะขณะที่รัสเซียเรียกแผนสันติภาพของเซเลนสกี้ที่มีเงื่อนไขให้รัสเซียถอนกำลังทหารออกจากอาณาเขตยูเครนว่าล้มตั้งแต่เริ่มแล้วและแม้ว่ากรุงปักกิ่งจะอ้างว่าตนมีความเป็นกลางภาวะการค้าระหว่างจีนและรัสเซียขยายตัวมาโดยตลอดนะคะทั้งยังช่วยกรุงมอสโกรอดพ้นผลกระทบจากมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจของชาติตะวันตกมาได้ด้วยโดยยูเครนสหรัฐและหน่วยข่าวกรองอื่นๆยังอ้างด้วยนะคะว่ามีหลักฐานที่บ่งชี้ว่ามีชิ้นส่วนอาวุธที่ผลิตในจีนอยู่ในคลังอาวุธรัสเซียแม้ว่าจีนจะไม่ได้ช่วยติดอาวุธให้กับประเทศเพื่อนบ้านนี้ก็ตามค่ะคุณนพรัตน์
ครับในส่วนของสถานการณ์การสู้รบนะครับผู้ว่าการแคว้นปกครองคาคีฟของยูเครนเปิดเผยในวันจันทร์ว่ารัสเซียยิงจรวดถล่มเข้ามาจนทำให้มีผู้เสียชีวิต1รายและบาดเจ็บ2รายครับ โอเล็กซิเนกูบอฟระบุในโพสต์ทางแพลตฟอร์ม Telegram ว่าการโจมตีโดยรัสเซียเข้าใส่หมู่บ้านสโลโบชานสกี้ยังทำให้บ้านเรือนหลายหลังและศูนย์นันทนาการแห่งหนึ่งเสียหายด้วย ส่วนที่แคว้นเบลโกรอดในฝั่งรัสเซียเวียเชสลาฟ กลาดคอฟผู้ว่าการแคว้นนี้กล่าวว่ายูเครนก็ส่งโดรนเข้าโจมตีหมู่บ้าน3แห่งทั้งยังทำลายระบบจ่ายพลังงานและการสื่อสารไปด้วยขณะที่โดรนอีกลำก็ถูกส่งเข้าไปทำลายอาคารพาณิชย์ร้างแห่งหนึ่งจนเกิดระเบิดขึ้น นอกจากนั้นกระทรวงกลาโหมรัสเซียกล่าวในวันจันทร์ด้วยว่าตนได้ยิงโดรนของยูเครน1ลำที่ตกลงเหนือน่านฟ้าเบลโกรอดได้ด้วยครับ